มอเตอร์ไซค์เจาะขาวจะมาหรือเปล่าขออนุญาตมึงมาเถอะกูไหว้แล้วสาม สองไหว้แล้ว หนึ่ง ไป ไปแล้วผมไม่รู้นะว่าออกอะไรขออนุญาต สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นักรารายนะครับและวันนี้เราอยู่กับเกม Cabal M ใครไม่เติมกล่องสุ่ม บอกว่านะครับผมจำเป็นจะต้องมาเปิดนะครับผมเพราะว่ามอไซค์มันรออยู่อ่ะเข้าใจปะมอไซค์มันรอที่จะให้ผมสัมผัสอยู่ถ้าวันนี้ผมไม่ได้มอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อบอร์ดแดงมาใช้ก่อนแล้วกันแต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้ได้ อาร์ ดับเบิลยู เดี๋ยวเราทำ อาร์ ดับเบิลยู เลยนะครับผมใช้ยาวๆโอเคอะเออนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมมาตามสัญญาแล้วต้องบอกว่าคลิปอันนี้ผมอัดอ่าวันถัดมาเลยนะครับเพราะว่าไลค์ถึง สองพัน เรียบร้อยนะครับยอดวิวถึงเรียบร้อยคอมเมนต์ถึงเรียบร้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สนับสนุนแล้วก็อยากจะให้มีภาคต่อๆไปนะครับเมื่อวานเราได้กลิ่นยางรถยนต์เราได้กลิ่นน้ำมันเบรกเราได้วันนี้มาแน่นอนนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งตลกมากนะครับพิมพ์พิมพ์ไว้คลิปที่แล้วบอกว่าผมนึกว่าอันสุดท้ายแม่งเป็นปั๊มแบมโบ้เป็นถั่วซึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ต่อไปที่ผมจะทำก็คือการลง Mission War นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำตัวละครก่อนวันนี้นี่ครับเราจะมาทำอะไรผมได้เติมมาเรียบร้อยอ่า สามพันหกร้อย นะครับตอนนี้เรามี สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ เพชรนะครับผมและนี่ก็คือคลิปหน้านะครับที่ผมจะรีวิวเจ้าหยวนหยางหยองตัวนี้นะครับเขาบอกว่าใช้ได้จน end game เลยนะครับยังไม่มีตัวเซียนเซียนมาแทนนะครับผมซึ่งผมก็สนใจตัวนี้มากๆเลยและที่ผมบอกว่าถ้าผมไม่ได้บอร์ดเอ้ยถ้าผมไม่ได้มอไซค์ในคลิปนี้นะครับผมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาทำบอร์ดแดงกันใส่กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วอัพเป็นไวโอเลตนะครับผมโอเคนะครับก่อนจะไปดูนะครับถ้าคลิปเรียวนี้ถึง สองพัน ไลค์นะครับเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเรามี อี พี หน้ามาสุ่มกล่อง mystery อีกแน่นอนครับผู้คนจะได้รู้กันยันเจาะขาวมันมาเออเป็นยังไงที่เอาใจถึงใจแลกใจเออมานะครับเพื่อไม่รอช้าไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับกูจะไหว้ทำไมวะเนี่ย ไอ้บอสมึงทักเหี้ยอะไรมาเนี่ยลงแรงอะไรไม่ลง เอาละครับมานะครับวันนี้พิเศษมากๆผมจะมาเปิดในมือถือนะครับเขาบอกว่ามือถือภาพสวยกว่าไอความลื่นนี่ผมไม่ปฏิเสธนะแต่เรื่องภาพนี่ผมว่าก็ทุเรศเหมือนเดิมฟังปากผมทุเรศเหมือนเดิมภาพมันยังเหมือนดินน้ำมันคือมันมาทำลายความรู้สึกในการเล่นของผมผมจะบอกไว้เลยนะว่าผมเล่นตั้งแต่แบบยุควัยกำลังเซียนอะเข้าใจปะวัยกำลังเซียนนักเรียนไม่ต้องเออเรียนการเรียนไม่ต้องหนีเรียนมาลงคาบาวอะเข้าใจปะเออนะครับแต่ไม่ดีนะครับอย่าทำนะครับผมซึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาลุยเปิดกล่อง mystery box ที่เผลอไปไหนอะ เปิดแล้วน้องเฮ้ยมาเลยว่ะ ยังไง มาว่าคิดติคอนลิงโอ้อันนี้แหละเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเงาะป่าพาไรออกมาจากป่ามาเคี่ยนตี วันนี้ผมจะเปิดให้เหลือพันห้านะครับเพราะผมจะใช้ สองพัน อันแรกก็คุ้มทุนซะแล้วห้าสิบล้านนะครับห้าสิบล้านคือผมรุ่นที่ผมเล่นน่ะผมจะบอกเลยนะว่าคุณไม่ใช่จะมาถอดใส่กำไล fighter มีบอทแบบนี้นะผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะต้องการที่จะใส่อุปกรณ์หรือกำไลคุณต้องไปฟาร์มค่า honor รู้จักเป้าตีหุ่นทั้งวันทั้งคืนน่ะเออจิ้มจนคีย์บอร์ดปริ้นน่ะแต่ตอนนี้ตามของไม่ทันแล้วนะครับไปอีกทีทีเผยหนึ่งครั้งย้ำไปอีกหนึ่งครั้งเออ Poison Training ไอดีที่ผมเล่นน่ะผมเผื่อจะขายในอนาคตนะครับเพราะเกมมันน่าจะอยู่ไม่นานแล้วเกมมันได้กากครับต่อไปเลยอืมกูมาพูดถึงค่า honor ผ้าคลุม จี สิบเอ็ด เนี่ยตอนผมยังเยาว์วัยรู้ไหมมัน drop ดันอะไรครับผมดันที่เป็นป่าแล้วก็มีบอสลูกตาเป็นลูกตาสีส้มสีเขียวอ่ะอ่า ไม่อยากจะพูดเพื่อทวนความทรงจำแต่ผมมาเคยได้มาแล้วแล้วก็จะได้อีกครั้งหนึ่งดูดูดูอือเป็นยังไงล่ะ Poison แดงต่อไปอืมสร้อยเพนนี่ผมยั่งใจมากผมอยากจะได้เพนบวกหกไงแต่สุดท้ายแล้วถ้า อี พี ของการผจญภัย Mystery มันจบลงนะครับไอ้นั่นแล้วผมก็กะจะเอาอยู่เหมือนกันนะไอไอเพนบวกห้าเนี่ยมาลุยกันต่อเลยนะครับผมสำหรับกล่องต่อไปจะมาในสาม สอง หนึ่งมา honor มาบ่อยเกินผ้าคลุมบ้างน้องเอ๋ยไปของกาก ทัวทัวเขาเรียกว่าทัวเออเขาเรียกว่าทัวเมื่อก่อนเขาเรียกว่าทัวนะครับผมเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งต่อไปเลยแล้วกันนั่นไงผ้าคลุม โอ เอส ว่ะแม่งกากว่ะผมก็ใส่ จี แปด อยู่แต่ผมคิดว่าไม่น่าลั่น บอกผ้าคลุมผ้าคลุมมาว่ะวันนี้ปากกายสิทธิ์ จี สิบเอ็ด อัญเชิญผ้าคลุม จี สิบเอ็ด มา มาอุ้ยเพนบวกห้าเฉยสิบเจ็ดล้านว่ะถ้าบวกหกนี่คือสุดยอดเลยอะ เอาละกล่องนี้เป็นกล่องฟรีสังเกตได้จากล่างซ้ายขอนขอญาตเป็น จี สิบเอ็ด ไม่ก็ จี เก้า เพนบวกหกไป ไป ไปหมดแล้วเดี๋ยวนะ มันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอตอนนี้ผมเสียไปแล้วห้าร้อยบาทมันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเพื่อนเอาหน่อยถือวะมาหน่อยโชว์ไปมาหน่อยไม่ใช่มาโนดมาโนดเป็นเพื่อนจุ๊บแจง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 มาไหม สวยครับผม เออสายลุ้นนะครับสายกระชาเตรียมได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะลุยหาแหวนดันแปดห้านั่นแหละทุกคนจะได้ดูแบบสิบแมตช์แบบกกอยากดูไหมอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมเออแต่ว่ามันดันได้มาซะแล้วเอาแหวนแปดห้าอีกสิบครั้งแล้วก็ไปดู ดาบไลแคนอีกว่ามีออฟสวยๆเยอะขนาดไหนนะสนุกไหมแบบนี้มาต่อไปเลยแล้วกันครับไม่ให้เป็นการขาดตอนนะครับรุยในสาม สอง หนึ่ง Special Box ใกล้มาแล้ว Special Box ใกล้มาแล้วโอ้โหอีกสามกล่องครับ Special Box จะมาแล้วนะครับผมขออนุญาตเคลียร์คลังอันเก่าทิ้งก่อนเปิดอีกสองกล่องแล้วเดี๋ยวเราลุ้น Special Box กันนะครับผมสาม สอง หนึ่งไป เฮ้ย มาว่ะอะไร โอ้อันเก่ายังขายไม่ออกเลย Guardian ผมว่าผมต้องตัดราคาแล้วผมเปิดได้ไอ้นี้มาสามอันติดแล้วนะเว้ยสามอย่างแล้วอ่ะป่ะอีกหนึ่งอันก่อนจะเป็น Special Box ครับผมอุ้ยแต่ตอนนี้ X E Equipment มาเยอะนะครับพวกอุปดับของสวมใส่มาเยอะมากมีแววที่ อาร์ ดับเบิลยู จะมาแล้วก็ จี สิบเอ็ด ผ้าคลุมจะมาไปโอ้โห Special Box นะครับเดี๋ยวเราไปดู Drop Rate Special Box กันก่อนนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับรอผมอยู่ High Center สล็อตขาวเจาะขาวเจาะพวกอุปกรณ์ฟ้าอะไรแบบนี้โหหลายอย่างเลยอ่ะดูดิคุมแม่งคุม fighter คุมเสกขอเป็นคุม fighter แอมไฮสวอตแอมไฮมาขอเป็น อาร์ ดับเบิลยู ไม่ก็เจาะขาวนะครับไม่เจาะขาวก็ จี สิบเอ็ด ขอเยอะมากเลย จี สิบเอ็ด fighter ฟังฉัน จี สิบเอ็ด fighter มา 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 มาแล้วอะไร ใครมันได้เท่ากูบ้างเนี่ยอันเก่ายังขายไม่ออกเลยอันใหม่มาอีกสองอันแล้วผมได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วครับในการเปิดมีใครจะเอาไหมเดี๋ยวผมขายให้ถูกๆหลังไปเลยต่อเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เหลืองบอีก หนึ่งพัน บาทครับผมไป หุยหุยหุย โอ้ไม่มีแสงไม่มีคำว่าลุ้นแต่ผมบอกเลยว่าคุณไม่ได้ตาฝาดอันนี้คือกำไร fighter บวกห้าวันนี้กูมาหนักมากเลยว่ะใบออฟไม่เกี่ยววันนี้มาพวกประดับอย่างเดียว ห้าสิบห้าล้านนะครับลั่นๆกันเลยทีเดียวลองดูบวกหกดิ ไม่มีคนมีบวกเจ็ดก็ยังไม่มีคนมีเวลไม่รีบนะครับตอนนี้เพิ่งร้อยสิบเก้านะครับผมแต่ขออนุญาตเก็บเวลเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมต่อไปเลยแล้วกันมา มา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เปิดในมือถือแม่งเจ๋งกว่าว่ะเออแม่งเจ๋งกว่าว่ะมาต่อกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและขาดตอนพอทุกครั้งที่มีเห็นไหมหัวใจมันกระพริบพร้อมกับไอขนนกใช่ไหมพอมันทองหมดเรากดได้เลยครับดวงมาปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นไหม fighter มาอีกหนึ่งกูบอกแล้วว่าหยุดไม่อยู่ครับผมพี่น้องเอออืมไม่อยาก act เลยว่ะก็คือประดับสองข้างละเนี่ยสองข้างอ่ะร้อยล้านอ่ะไม่อยาก act อ่ะก็คือไม่อยาก act อ่ะไม่อยาก act อ่ะก็ดูเองแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะดวงมันมาว่ะทุกคนส่งมอบพลังมาให้ถึงผมว่ะได้ใช้จริงแบบนี้คือผมบอกเลยว่าเดี๋ยวในวอสนุกแน่ครับน่าจะโดนตีนผมอยู่อ่ะพวกในวอสามสองหนึ่งไป มาอีกว่ะ โอ้หัวใจครับเฮ้ยมาสุดเลยเฮียบั๊กปะเนี่ยไอดีกูแม่งต้องรีบเปิดแล้วครับไอดีผมเข้าขั้นเลยตอนเนี้ยดูสังเกตแสงแสงหายปั๊บเรากดปุ๊บฟืบ มาอีกบอกแล้วเป็นไงเรา เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย Sword Amp เฮียอ๋อ Sword Amp เฮ้ย costume epic อุ้ยไม่รู้เลยครับอันนี้ไม่รู้เลย อ๋อ Sword Amp เชียสี่สิบล้านโอเคได้อยู่นะสี่สิบล้านอ่ะเอาเลยละกัน Sword Amp ไปสี่สิบล้านดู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 เงาดูเงาแสงพอเงาหมดปั๊บกดปุ๊บนะดูไปนั่นไงว่าละเริ่มเยียนละเริ่มเยียนละไปนั่นไงชัดเลย ดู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 แสงดูเงาแสงฟืดไปหลอนละฟืดไปพอละไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวกับเงากับเฮียอะไรนะดวงล้วนๆ ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ยกล่องนี้ฟรีครับผมสามสองหนึ่งไป อือหือชัดเลยชัดเลยเริ่มละเริ่มละออกมาก่อนแล้วก็เต้นสักสองทีแล้วกันเริ่มมีกลิ่นเล็กน้อยถึงขั้นปานกลางแล้วแต่รอบนี้ได้อยู่นะผมว่าทุกคนว่าไงครับได้ไหมผมว่าได้อยู่นะรอบนี้ถือว่าแม่งเอาจัดอยู่นะเอาจัดอยู่นะสุดอยู่นะสำหรับการเปิดในมือถือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเปิดจนกว่าจะถึง special box กล่องไปก็จะครบยี่สิบกล่องรวมเป็นสี่สิบกล่องนะครับตามสัญญาและถ้าคลิปวิดีโอนี้ถึง สองพัน ไลค์ก็จะอีกสี่สิบกล่องครับผมจัดไป ไป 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 อุ้ยโอแหวนดูดเลอะเทอะประดับอะไม่อยู่ยงคงกระพันครับมีแค่เพนหก Critical Ring กับ Ring of Luck อะที่คงกระพันอยู่บวกสองนะสามล้านครับบวกสี่คือต้องบอกเลยว่าโคตรกากนะครับนะครับไปอีกสามครั้งติดนะครับผมสาม สอง หนึ่ง let's go อุ้ยเราเราเคยได้แล้วอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดไป ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเงิน M ครับได้ยี่สิบล้าน Special Box ผมมาแล้วเห็นปะ เอ้ยไม่ใช่ Special Box เห็นเห็น จี สิบ เอ็กซ์ จี สิบ เอ็กซ์ Material Fighter ของผมปะมารออยู่แล้ววันนี้ไม่มีเลยเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ประดับล้วนๆแล้วใหญ่เจ้าจะไม่มาล่ะภาคคุณอ่ามาครับผมอีกสองครั้งวันนี้ผมเปิดแถมให้เลยถือว่าเป็น อี พี ที่สามพี่ๆแฟนคลับดีมากนะสนับสนุนดีมากงั้นต้องเอาต่อไป ถั่วลิสงไป จ้าเฮ้ยแต่หัวใจขายออกง่ายมากเลยนะหัวใจที่ผมเอาไปขายในร้านอะใกล้มาแล้วนะผ้าคลุมใกล้มาเต็มทีแล้วเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งไป มาอีกแล้วว่ะ อะไรอะโอ้ยเจาะรู เจาะรู costume ครับผมขออนุญาตไปดูราคาก่อนเจาะรู costume ว้ายสิบล้าน สิบล้านแล้วมึงจะแบบทำให้มันแบบเอฟเฟกต์ออกมาเพื่อมาสามสองหนึ่งไปน้ำมันเครื่องต่อไป มาแล้วนะครับสุดท้ายแต่ไม่รู้จะท้ายที่สุดหรือเปล่านะครับผมมา special box ที่ทุกคนรอคอย ผมจะไม่ดูนะผมจะกดแล้วผมก็ค่อย แย้มมาดูแบบนี้นะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าบ้านแตกหรือเปล่านะครับผม มาจะกด special box นะครับ จี สิบเอ็ด มอเตอร์ไซค์เจาะขาวจะมาหรือเปล่าขอญาตมึงมาเถอะกูไหว้แล้วสาม สองไหว้แล้ว หนึ่ง ไป ไปแล้วผมไม่รู้นะว่าออกอะไรขออนุญาต คิดถึงบ้านปะเอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผม special box อ่ะผมหลาบมากๆแล้วตอนนี้แต่ถ้าได้อีก สองพัน ก็จะอีกสอง special box นะมึงน่าจะการันตีให้กูได้บ้างนะกูเป็นหมื่นแล้วนะกูเติมหมื่นแล้วนะเว้ยฮัลโหล check one two หมื่นบาทนะเว้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณมากครับเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย